เดินก็
วิ่งแล้วก็เอาเลย วัดส่วนมาเลยเนี่ย เจ็บตาย อุ้ยโดนแล้วครับ โอ้ ใช่ปะ ใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นไว้เล่นเล่นไว้ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้สวยสวยงาม
เรียบร้อยครับกี่กี่ไม้วะ
นี่ใสสวยเลย
ลงไปไม้เดียววะ
สองสองไม้สองไม้
สองไม้ บอกเลยว่ามันกัดเต็มเต็มคำเลยครับเดี๋ยวเอานี่มา
ตอนแรกคิดว่าเป็นปลาหมอปลาคิดว่าปลาหมอโดน
บอกเลยว่ามันกัด
นี่ครับปลาช่อน
น้ำน้อยตีเท็กซัสตอนแรกว่าจะตีกบยางนะคะ
นี่
ดูดิ
ต้อนรับการกลับมา
คลองน้ำน้อยๆและถ้าใครดูก็คิดว่าไม่มีปลาจริงว่ะ
อืมจริง
โอ้โห
นี่ต้อนรับการกลับมาส่งสายเนียนมากฝีมือยังดีเหมือนเดิม
โอ้โหแน่นอนนี่โอ้โห
นี่วันนี้นะครับ
ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่ได้เท็กซัสคลองธรรมชาติ
มีผลงานจากเหยื่อเท็กซัสจัดเต็มสองร้อยกี่บาทนะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ก็เราบอกจะเอาปลาไปย่างเลยเป็นไง ได้เลยเราขนลุกอะค่ะว่าส่งสายอย่างเนียนอะน้องๆคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเย็นแล้วเดี๋ยวหาผลงานต่อนะคะ บ๊ายบาย
ต่ออีกสักตัวสองตัว
สวัสดีค่ะ
ดีครับ